ห้าสิบซับเร็วจุง ห้าสิบซับทำตามที่ เคยพูดหรือเปล่านะ เออช่างเถอะเปิดสำหรับของขวัญห้าสิบซับเนาะ ห้าสิบซับก็เปิดหน้าแถมแชทด้วยตรงนี้แล้วกัน โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานานเนาะอาจจะ ไม่ได้เร็วแต่ก็โอเค วันนี้อยู่คนเดียว <laughs> สำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่ก็สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ จะพัฒนาแล้วก็อยู่ในช่วงโควิดก็ สวมแมสกันด้วย ป้องกันกันนิดนึง ก็มีแค่นี้แหละค่ะ